ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทาง ฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง
สู่สมัยศรีอริยะเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคสมัยหมายเลข9มาเข้าใจกันเถอะ การค้าเสรี นำมาซึ่งการแข่งขัน อย่างไม่ลืมหูลืมตา เมื่อไม่ลืมหูลืมตา เราจึงมองอะไรไม่เห็น เสียงอะไรก็ไม่ได้ยิน นอกจากคำว่าเพื่อชัยชนะเหนือคู่แข่ง เพื่อความอยู่รอดของตนเอง การค้าเสรีไม่ได้มีอยู่แต่ในบริษัทที่ส่งสินค้าออก ที่จริงแล้วมันเป็นคำที่นำมาผสมกันผิดๆ เหมือนอย่างคำว่าบูรณาการไม่มีผิดเมื่อเริ่มต้น มาอย่างผิดๆ มันจึงก่อความเสียหายต่อไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะคำว่าการค้าเสรี ถ้าลองเปิดพจนานุกรมของสอ.เศรษฐบุตร เมื่อ พุทธศักราช พ.ศ. 2525 ดูเราก็จะไม่พบกับคำว่าฟรีหมายถึงเสรีเลย แต่คนเราก็มักใช้ จะใช้ในเรื่องของการข้อสรุปของสอ.นั้นไม่ครบ ไม่ครอบคลุม ต้องรอดร.วิทย์ดีกว่า เพราะเราคิดกันแต่ว่า ของเก่านี้ไม่ทันสมัย โลกก้าวหน้าไปไม่ถึงไหน แล้วมัวแต่ใช้ของเก่าๆอยู่ก็ตามการเปลี่ยนแปลงโลกไม่ทันกันนะสิ ใช่แล้วโลกเปลี่ยนแปลงไปทุกวันจริงๆ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือจิตใจที่สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจความหมายของกันมากขึ้น ทุกๆวันคนไทยเข้าใจภาษาอังกฤษกันจริงๆ หรือ เราหลอกตัวเองหรือเปล่า ภาษาอังกฤษเกิดมาบนพื้นฐานที่เชื่อว่าชีวิตของพวกเขาพระเจ้าสร้างมา ดังนั้นเขาสามารถใช้อักษรที่มีมา ได้มาอย่างจำกัดจำนวนหนึ่ง สร้าง คำต่างๆขึ้นมาเพื่อใช้งานต่างๆ ตามหลักเกณฑ์การสร้างคำของเขาได้ เขาเรียกโครงสร้างของคำว่ามันมีธาตุเริ่มต้นมาอย่างไร เขารู้ดีว่าคำแต่ละคำวิวัฒนาการมาอย่างไร สอ.เศรษฐบุตร แปลคำของฝรั่ง เขามาใช้นั้น เขาแปลจากความเข้าใจ จากการที่ได้มีโอกาสคลุกคลีกับเจ้าของภาษาจริงๆ เป็นเวลาหลายปี เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้เห็นวิถีชีวิต รู้วิธีการดำเนินชีวิต และความเชื่อความศรัทธาของคน ตะวันตกเป็นอย่างดี เมื่อไม่มีคำว่าเสรีมันจึงไม่ได้หมายถึงเสรี แต่คำว่าเสรีเกิดจากการแปลจากความเข้าใจเองของคนรุ่นหลังเหมือนกัน แสดงว่าความคิดของคนเราเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา และคำว่าเฟรมก็หมายถึงแลกเปลี่ยนกัน แต่ตอนหลังเขาคิดกันแต่ว่าหมายถึงการนำของมาแลกเป็นเงินอย่างเดียว ซึ่งเราเรียกวิธีการแบบนี้เป็นการเฉพาะเจาะจงกันว่าการค้าเสรีตามวัตถุประสงค์ก็คือการแลกเปลี่ยนกันอย่างอิสระ ใครคิดจะแลกอะไรกับใครอย่างไรก็ตกลงกันเอาเอง ซึ่งก็ตรงกับคำว่าใครไข้ค้าช้าง ค้าใครไข้ค้าม้าค้า คนไทยรู้และเข้าใจวิธีการแลกเปลี่ยนกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ซึ่งการค้าสมัยก่อนหมายถึงการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตนเองมีให้แก่กันและกัน ไม่ใช่หมายถึงการแลกของกับเงินเสมอไปเหมือนอย่างในปัจจุบันนี้ เพราะเราคิดว่านี่เป็นยุคแห่งการค้าเสรี แล้วก็ประชาสัมพันธ์กันไปพูดจนติดปากให้ชาวบ้านร้านตลาดฟัง ตาสีตาสาที่ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรย่อมทำให้เกิดความเข้าใจไปในใจอย่างผิดความหมาย เราพูดกันสั้นเกินไปหรือเปล่า ทุกวันนี้ คนได้ยินแล้วเข้าใจกันไปหมด เลยว่าหมายถึงทำอะไรก็ได้อย่างเสรีเพื่อให้ แลกเป็นเงินออกมาได้ เราจึงได้เห็นภาพของรถแท็กซี่ที่แล่นอยู่ช่องทางที่3ทางขวามือแล่นตัดหน้ารถเมล์ที่อยู่ในช่องที่2ต่อจากแท็กซี่ในระยะกระชั้นชิดเพียง3เมตร เพื่อ จะมาจอดรับผู้โดยสารที่กวักมือเรียกอยู่ที่ช่องซ้ายสุด นี่ไงการค้าเสรี คือการที่ใครๆคิดอยากจะทำอะไรเพื่อเงินก็ทำได้อย่างเสรี สามล้อสามารถจอดซ้อนกัน2คัน3คัน ได้แม้เป็นในถนนสีลม เมื่อรอรับผู้โดยสารในยามค่ำคืน เพราะนี่คือยุคของการค้าเสรี ยุคแห่งการแข่งขัน ยุคของการตักตวง คนที่มีเงินทุนสักก้อนก็สามารถนำมาเปิดร้านค้าขายสื่อลามกอนาจารได้ เพราะมันคือการค้าเสรี เห็นร้านขายซาลาเปาข้างบ้านขายดีมาก เป็นเทน้ำเทท่าก็เปิดร้านขายซาลาเปาแข่งบ้าง ขายให้ถูกกว่าเพื่อลูกค้าจะได้มาซื้อของตนเอง นี่ไงเรียกว่าการค้าเสรี การค้าเสรีกลายเป็นการแข่งขันกันอย่างเสรี เพื่อให้ได้ประโยชน์ตกมาสู่ตนเองให้มากมาก โดยไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องเห็นใจ ไม่ต้องคำนึงถึงความอยู่รอดของผู้อื่น เราลืมสิ่งที่เป็นพื้นฐานไป การสร้างบ้านที่ไม่มีรากฐาน ไม่ช้าไม่นานบ้านก็จะพังลงมา รากฐานของชีวิตคือจิตใจ ก่อนที่เราจะคิดทำอะไรได้อย่างเสรีจริงๆนั้น เราต้องมีจิตใจที่ สมบูรณ์ บริบูรณ์มาก่อนแล้ว จิตใจที่บูรณ์คือใจที่เต็ม คือการนำทุกอย่างมาต่อเข้าด้วยกันจนครบถ้วนแล้ว เพราะการบูรณาการคือการนำพื้นที่ใต้กราฟเข้าร่วมด้วยกันทั้งหมดแล้ว อินทิเกรต จึงไม่ใช่บูรณาการอย่างแน่นอน จิตใจที่เต็มแล้วเป็นเช่นไร อะไรที่มันจะเต็มได้นั้นหมายถึงมันมีขอบเขตกำหนดไว้ มันจึงจะสามารถทำให้เกิดอาการเต็มขึ้นมาได้ เทน้ำลงพื้นดินจะเกิดอะไรเต็มขึ้นมาได้หรือไม่ เป็นไปไม่ได้ เพราะถ้ามีน้ำขังเหนือพื้นดิน เราเรียกกันว่าน้ำท่วม ไม่ใช่น้ำเต็ม เทน้ำลงในหม้อ ชาม ถ้วย โถ กระมัง ในบ่อ ในบึง ในหนอง คำทั้งหมดนี้เริ่มอาจจะมากกว่านี้ ย่อมบอกให้รู้ถึงการมีอาณาเขตปิดล้อม ล้อมรอบจนสามารถทำให้เกิดอาการเต็มขึ้นมาได้ พระจันทร์เต็มดวงได้ก็เพราะมีดวงกลมๆให้เต็ม เห็นประโยชน์หรือยังว่าพระผู้เป็นเจ้าสร้างพระจันทร์ไว้เพื่อสอนอะไรแก่เรา เมื่อพระจันทร์เต็มดวง เจ้าชายสิทธัตถะจึงบรรลุความเข้าใจแท้จริง เมื่อพระจันทร์เต็มดวง คนจีนจึงสามารถสละผลหมากรากไม้ และนำอาหารทำจากแป้งที่เป็นอาหารแท้ของคน แล้วนำมาไหว้พระจันทร์ เพื่อแสดงว่าคนเองมีความพร้อมยินดีแบ่งปันให้ออกจากตนเองบ้าง เมื่อเต็มขึ้นมาเมื่อไรนั้นจึงเรียกว่ารู้จักคำว่าพอ แล้วความพอจะเกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ ก็ต่อเมื่อเรากำหนดขอบเขตไว้ใจแค่ไหนเราก็พอแล้ว เท่านั้นแหละที่เป็นรากฐานของชีวิตที่แท้จริง เพราะความเต็มจึงทำให้เกิดแสงสว่าง สุขสกราว ส่องให้มองเห็นหนทางที่หลีกพ้นจากขวางน้ำที่ขวางกั้นได้ และความเต็มจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีขอบเขตก่อรูปขึ้นมา และขอบเขตจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อมีความคิด มีความรู้สึก มีการกำหนดความพอเพียงไว้ในใจของเรา และเท่านั้นคนที่ไม่รู้จักพอ ไม่มีการกำหนดขอบเขตของความพอย่อมไม่เกิดแสงสว่างขึ้นในจิตใจของเขาอย่างแน่นอน เมื่อพระองค์ได้บอกคนพิเศษของพระองค์ให้สร้างกำแพงที่แข็งแรงระหว่าง ตัวเขากับสิ่งที่แวดล้อมเขาอยู่ และสิ่งที่แวดล้อมคนอยู่นั้น คนเราได้รับความรู้มา แล้วก็คิดสร้างคำว่าเมือง ต่อมา ใจของคนเรา นำชื่อนี้ไปตั้งเป็นชื่อสถานที่ ซึ่งเหมือนที่เราชอบทำกันอยู่ตลอดเวลา ที่ชอบนำชื่อคนนั้นคนนี้ ชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปตั้งเป็นชื่อสถานที่ ชื่อตึก ชื่อถนน แล้วคนรุ่นต่อรุ่นก็มาครับว่าเลยคิดไปว่าตนเองนั่นคือคนที่กล่าวถึงในไบเบิล เห็นไหมว่าคนเราชอบตั้งตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก แล้วผลแห่งการแอบอ้างที่ผิดพลาดนั้น ก็นำพาให้คนที่คิดการกระทำเช่นนั้นไม่ได้มีความสุขสงบเลย ต้องเผชิญกับความถูกจองกรรม ทำเวรอย่างมากมาย ความคิดที่จับผิดคู่ก็ยังทำให้คนนำสร้างเป็นกำแพงปิดล้อมป้องกันศัตรูจากภายนอก ออกมาเป็นในรูปแบบของกำแพงเมืองจีนบ้าง กำแพงในอิสราเอลบ้าง ทั้งๆที่ความคิดที่ถูกต้องก็คือกำแพงที่หนักแน่นและแน่นหนาราวกับเหล็กกล้าที่ต้องสร้างขึ้นมาไว้ในใจ ให้เป็นการแบ่งแยกใจของตนเองกับใจที่เหลื่อมล้ำกันไปกับผู้คนอื่นๆ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ จะเป็น คนได้ก็ต่อเมื่อตัดฉวีหรือสีหรือที่ใช้ประดับองค์แต่งตัวออกมาจากเรียกว่าตัวเองได้ เพราะถ้าไม่แบ่งแยกออกมา แต่นับรวมนำพื้นที่ซึ่งไปเป็นใจของคนอื่น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของใจของเราด้วย ส่วนเกินนั้นก็ต่อมีความยากเป็นกิเลสที่ขึ้นมาในใจเรา การมีขอบเขตที่แข็งแกร่งเป็นตัวเองทำให้เกิดบุคลิกลักษณะที่มั่นคงเป็นของตัวเราเอง จิตใจไม่โอนเอ็นหวั่นไหวไปตามกระแสความอยากที่มีอยู่ เป็นอยู่ในใจของผู้อื่น และขอบเขตที่แข็งแกร่ง นั่นเองที่เรียกว่าความพอ พระผู้เป็นเจ้าสร้างคน พระองค์ไม่ได้สร้างพระเจ้า ดังนั้น พระองค์จะปล่อยให้คนมีชีวิตที่เป็นอิสระเสรีได้ ก็ต่อเมื่อจิตใจของคนคนนั้นเต็มแล้วนั่นเอง สำหรับคนที่มีความพออยู่ในใจ ตะกละของพระองค์ก็จะยังคงมีบทบาทต่อการคิดการตัดสินใจในการดำเนินการต่างๆอยู่ตลอดไป และนั่นจะมาในรูปของการทดสอบของเหตุการณ์ ของอุปสรรคขวากหนามทั้งหลาย สิ่งที่เราคิดว่า เป็นปัญหาวุ่นวายทุกวันนี้ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า พื้นฐานมาจากการไม่รู้จักคำว่าพอในใจ ถ้าเราคิดว่า กินอาหารมื้อนี้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาอาหารแบบแปลกๆกินกันอีก ถ้าคิดว่ามีปลากินก็พอแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาหมู หมา กาไก่มากินเพิ่มอีก กินจานเดียวก็พอแล้ว เราก็ไม่ต้องไปหาเงินมากมายเพื่อมาซื้อจานที่2จานที่3เพิ่มอีก เมื่อ ไม่ต้องหาเงินมาเพิ่มมากนัก เราก็คงไม่ต้องเห็นภาพแท็กซี่ ขับปาดหน้ารถเมล์ ไม่เห็นสามล้อต้องจอดซ้อนกัน 2-3 คันในยามค่ำคืนดึกดื่น ไม่ต้องเห็นโจรปล้นคนบนสะพานลอยกลางวันแสกๆ ไม่ต้องเห็น ปั๊มน้ำมันที่เปิดติดติดกัน 2-3 ปั๊ม ไม่ต้องเห็นร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเห็นการทะเลาะกันของการบังคับให้ผับ ต้องเปิดปิดตามเวลา ไม่ต้องเห็นการขึ้นทะเบียนโสเภณี ไม่ต้องเห็นหวยใต้ดินขึ้นมาเป็นหวยบนดิน ไม่ต้องเห็นนักบวชแย่งกันเป็นใหญ่ ไม่ต้องเห็นคนดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อให้ทนทำงานได้ยาวนาน ไม่ต้องเห็นคนเจ็บป่วยเรื้อรังที่ไม่มีทางรักษาให้หาย ไม่ต้องเห็นคนตกงานเพราะทุกคนมีความพอใจในงานอะไรก็ได้ที่มีให้ทำ ไม่ต้องเห็นการเจรจาที่ติดขัด เพราะทุกคนพอใจกับการให้บริการขนส่งสาธารณะ ไม่ต้องเห็นขยะมากมาย เพราะคนพอใจกับการลดการกิน การใช้สินค้าสำเร็จรูปหรืออาหารสำเร็จปรุงสำเร็จแล้ว เราจะได้เห็น ภาพคน พบปิ่นโตกล่องใส่อาหาร ถุงผ้าใส่ของติดตัวกันไว้เสมอ เพื่อเวลาที่จะซื้ออาหารกลับบ้านก็ต้องใส่ภาชนะของตนเองที่จะ ซักล้างแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เราจะเห็นภาพของกิจการที่ไม่มีสาขาอื่นอีกกระจายอยู่ไปทั่วทุกหัวระแหง เราจะได้เห็นเป็นภาพกิจการแปลกๆใหม่ๆที่ไม่ซ้ำ ไม่ใช่ซ้ำชื่อกัน ไม่ลอกเลียนใครมา หรือซื้อลิขสิทธิ์ใครมา เพราะคนเราเกิดความพอใจในความสามารถของตนเองที่มีอยู่ และใช้มันให้เกิดประโยชน์ ที่เราจะได้เห็นความแตกต่างหลากหลาย ที่เรายังไม่เคยเห็น ไม่เคยมีโอกาสที่ได้เห็น หรือคนที่เคยสูญเสียไปแล้ว ก็กลับมาปรากฏให้เห็นกันใหม่ เพราะนี่คือความหมายที่แท้จริงของความหลากหลายทางชีวภาพ คือภาพความหลากหลายของชีวะ ซึ่งคือชีวิตที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด ไม่ใช่ความหลากหลายที่มีอยู่แต่ละในป่าเขาอย่างที่เข้าใจกัน เราจะไม่เห็นภาพคนขับรถเร็ว ขับรถด้วยความประมาท ขับรถด้วยความทะนง เราจะไม่เห็นภาพสถานที่ที่ปิดล้อมด้วยกำแพงทึบหนาที่ถูกพ่นสี ไว้ว่าโลก ที่มาจากมิตรในยามราตรีที่ฝากไว้ในดู ต่างหน้า เราจะ ได้เห็นบ้านที่มีเพียงรั้วเตี้ยๆเหมือนบ้านในต่างประเทศ เราจะได้เป็นรถที่ไม่ต้องล็อกมัน ก็ยังอยู่ตรงนั้น ไม่ได้หายไปไหน เราจะได้เห็นประตูที่ไม่ต้องล็อกกุญแจ แต่ก็ไม่มีใครเปิดเข้ามา เราจะได้เห็น ร้านค้าที่ไม่มีคนเฝ้า แต่ กระป๋องสตางค์ก็ไม่มีวันหาย เราเกลียดตัวแม่ แต่เราฉดฉวย ไข่มากิน เราเกลียดความเชื่อของตะวันตกที่ว่า พระผู้เป็นเจ้าสร้างโลก แต่เราก็ฉุดฉวยผล จากความเชื่อนั้นมาเป็นวิชาการทั้งหลาย มาใช้หน้าตาเฉย เพราะเราอยากให้บ้านเมืองของเราเป็นระเบียบระบบ มีสิ่งก่อสร้างเรียบร้อย บางอย่างของเขา แต่เราไม่ได้ฉกฉวยมาทั้งหมด เราฉกมาแต่ไข่ แต่เราเกลียดจังความเชื่อที่ว่าพระ ผู้เป็นเจ้าสร้างโลก ทำไมเราต้อง ฉกความรู้เขามาด้วย เพราะเราไม่มีคำว่าพออยู่ในใจเรา เราไม่พอใจกับสภาพบ้านเมืองของเราที่เป็นอยู่ เราไม่พอใจกับการพายเรือในคลองเอื่อยๆเรื่อยๆลัดเลาะไปตามริมตลิ่ง ได้วางเบ็ด ได้เก็บผักบุ้ง ได้สอยผลไม้ที่ยื่นล้ำมาในลำคลอง เพราะเราคิดว่าชีวิตแบบนั้นมันล้าหลังสิ้นดี เพราะเราอยากได้รถอยากได้ถนนที่มันสร้างนำพาเราไปไหนต่อไหนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วที่รถและถนนที่ทำให้ชีวิตผู้คนต้องรีบเร่งเร่งร้อน รวบรัดและ ล่วงล้ำไปในที่สุด มาเข้าใจกันเถอะว่าชีวิตมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งเดียวกัน ไม่ว่าตะวันออกหรือตะวันตก มาเข้าใจกันเถอะว่าทุกคนเกิดมาเดียวๆ เพราะต้องประสบ กับการทดสอบตัวต่อตัว การทดสอบรายตัวด้วยกันหมดทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเกิดมาเป็นใคร มาเข้าใจกันเถอะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏขึ้นมาทั้งหลายที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาของสังคม ร่วมกันนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นบททดสอบของใครต่อของใครของมันต่างหาก อย่าหาทางแก้ไขเลย มาแก้ไขที่จิตใจของตัวเราเองกันดีกว่าเถอะ เพราะสาเหตุที่มันกลายเป็นปัญหาที่แท้จริงนั้น มันเกิดจากใจของเรา คิดนึกบอก หลอกล่อเราให้หลงทางคิด ไปว่ามันคือปัญหาต่างหาก มาทำความเข้าใจความแท้จริงกันเถอะครับฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใด ทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเราหมู่ และบารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ
ในโลกที่วุ่นวายสับสน แสงแห่งรักส่องนำทางฉัน จิตหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมตตาหลั่งไหลไม่สิ้นสุด I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข ในอ้อมกอดแห่งความรัก เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน เพียงแค่รักและเข้าใจ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข มีแค่จิตหนึ่งเดียว เมตตาต่อสรรพสัตว์ รักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนแปลงโลกได้ I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข I am God, I am love, I am light เชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยกัน ด้วยจิตใจ ที่สูงส่ง นำพาโลกไปสู่สันติสุข